เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คันเก่าดังฝ่าความเงียบของถนนซอยแคบยามค่ำคืนกล้าเหลือบมองเวลาบนโทรศัพท์ตีหนึ่งสิบสองนาทีเขาเพิ่งส่งของรอบสุดท้ายเสร็จกำลังจะขี่กลับห้องเช่า หมู่บ้านที่กล้าผ่านประจำอยู่ห่างจากตัวเมืองพอสมควรทั้งซอยมีไฟส่องทางอยู่ไม่กี่ดวง และหน้าหมู่บ้านมีป้อมยามไม้สีซีด ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่มีคนเฝ้ามานานหลายปี ทุกคืนที่ผ่านกล้ามักขี่ผ่านตรงนั้น โดยไม่ใส่ใจนักป้อมนั้น มีแค่เก้าอี้ตัวหนึ่งโต๊ะเก่าๆและเครื่องวิทยุที่เหมือนจะพังไปแล้วแต่คืนนั้นกลับไม่เหมือนทุกคืน ในเสี้ยววินาทีที่ไฟหน้ารถส่องผ่านป้อมกล้ามองเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างเก้าอี้ชัดเจน สูงผอมและหันหลังให้ เขาหันควับกลับไปมองแต่ไฟหน้ารถเลยจุดนั้นไปแล้วป้อมจมอยู่ในความสลัวไม่มีอะไรอยู่นอกจากเงาไม้และลมเบาๆที่พัดผ่าน กล้าสะบัดหัวและความคิดไร้สาระแล้วขี่ต่อไปโดยไม่หันกลับ วันรุ่งขึ้นเขาแวะส่งของให้ลูกค้าหน้าหมู่บ้านเดิมพอส่งเสร็จเขาเอ่ยปากถามรปภคนใหม่ที่ยืนอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า ป้อมยามตรงหน้าหมู่บ้านไม่ใช้แล้วเหรือพี่รปภเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบสั้นๆไม่มีใครอยากเข้าเวรที่นั่นนานแล้ว ทำไมอาจกล้าถามต่อ ชายคนนั้นถอนหายใจยามที่เคยอยู่ตรงนั้น ตายตอนเฝ้ากลางคืนโดนวัยรุ่นบุกมาแกล้งเอะอะโวยวายสุดท้ายล้มลงไปตายเฉยๆไม่มีใครช่วยทันตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเข้าเวรที่นั่นอีกเลย กล้าพยักหน้าเบาๆแล้วเดินออกมาไม่ได้ถามต่อแต่ในใจยังรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ติดค้าง คืนนั้นเขาขี่รถกลับทางเดิมคราวนี้ตั้งใจมองป้อมยามตอนผ่าน ไฟหน้ารถสาดเข้าหาป้อมในจังหวะพอดีเงาคนนั้นยังอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้มันหันหน้าออกนอกรั้วยืนตรงหลังเก้าอี้ตัวแข็งทื่อเหมือนรูปปั้นกล้าเบรกเบาๆแล้วจอดริมทาง หัวใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผลเขายืนมองอยู่ห่างๆพยายามบอกตัวเองว่าอาจแค่เงาต้นไม้หรือคนผ่านมา แต่แล้วมีเสียงดังกึกกึกจากในป้อม เหมือนเสียงรองเท้าหนังเก่าๆเดินลากไปบนพื้นไม้ กล้าไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้เขาก้าวไปใกล้ป้อม เขาชะโงกหน้าเข้าไปดูไม่มีใครอยู่ ป้อมว่างเปล่าโต๊ะมีฝุ่นจับหนาเครื่องวิทยุขึ้นสนิมและเก้าอี้ไม้นั้นก็เงียบกริบ แต่สิ่งที่ผิดปกติคือพื้นไม้ใต้เก้าอี้มีรอยเปียกเป็นวงเหมือนเพิ่งมีคนยืนอยู่ กล้ารีบถอยออกมามองซ้ายมองขวาแต่ซอยเงียบกริบไม่มีใครไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า เขาขี่รถกลับโดยไม่หันไปมองอีกเลย ในหูยังแว่วเสียงรองเท้าไม้ลากบนพื้นแม้จะอยู่ไกลออกมาแล้ว คืนนั้นกล้านอนหลับฝันเห็นป้อมยาม ในฝันป้อมยังอยู่ในความเงียบแต่ไม่ร้าง มีคนยืนอยู่ตรงนั้นหันหลังให้ตลอดเวลา เขาพยายามเดินเข้าไปถามว่า รออะไรอยู่ แต่คนคนนั้นไม่ขยับไม่หันกลับมา มีเพียงเสียงตอบกลับแผ่วเบาว่า ก็ยังไม่หมด กล้าสะดุ้งตื่นขึ้นเหงื่อชุ่มหลัง เขาลุกไปเปิดม่านหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ ข้างนอกเงียบงันมีเพียงแสงไฟถนนที่ส่องลอดเข้ามา แต่เมื่อเขาหันกลับไฟฉายเก่าที่เขาวางทิ้งไว้มุมห้อง เปิดเองและส่องตรงไปที่ประตู กล้าบอกตัวเองว่าแค่เครียดเกินไปฝันก็เป็นเรื่องปกติของคนที่จิตไม่สงบ แต่ความรู้สึกเหมือนโดนจ้องมองยามค่ำคืนมันเริ่มถี่ขึ้น แม้แต่ตอนอยู่ในห้องของตัวเองเขาก็รู้สึกได้ว่ามีใครบางคนอยู่อีกด้านของประตูตลอดเวลา คืนถัดมาเขาพยายามเลี่ยงเส้นทางเดิมหักรถไปอีกซอยอ้อมหมู่บ้านแทน ถึงจะเสียเวลาแต่ก็ทำให้ใจสงบขึ้นนิดหน่อย จนกระทั่งมีโทรศัพท์จากลูกค้าประจำแจ้งว่าลืมของไว้กล้าจึงจำใจต้องกลับไปส่งของอีกรอบในช่วงดึก ตีหนึ่งยี่สิบห้านาทีรถมอเตอร์ไซค์ของกล้าค่อยๆแล่นเข้าใกล้หมู่บ้าน ไฟหน้ารถสาดเข้าหาป้อมยามตามปกติเขาตั้งใจไม่มองแต่แล้ว ก็ต้องหันกลับไปอีกครั้ง เพราะครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เงาคนยืน มีแสงวาบสีส้มแผ่วๆลอดออกมาจากในป้อม เหมือนแสงจากหลอดไฟนีออนเก่าๆที่ยังทำงานได้ ไฟมันยังใช้ได้เหรอกล้าพึมพำเขาจอดรถตรงข้ามแล้วค่อยๆเดินข้ามถนนไป เมื่อเข้าใกล้เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเล็ดลอดออกมา เป็นเสียงแตกพร่าสะดุดขาดขาด หายหายเหมือนลำโพงชำรุด ขอรายงานเวรตอนตีสอง เสียงออกมาจากเครื่องวิทยุเก่าที่ควรจะพังไปนานแล้ว กล้ายืนชะงักอยู่ตรงหน้าป้อมไม่กล้าก้าวเข้าไป เสียงยังคงดังต่อเนื่อง รายงานเวรไม่มีความเคลื่อนไหวเด็กวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังใกล้ป้อม คำพูดเหมือนกับบันทึกเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริง กล้าค่อยๆก้าวขึ้นบันไดไม้สามขั้นเสียงไม้ลั่นเอียด ในความเงียบราวกับตะโกน พอเท้าก้าวเข้ามาด้านในป้อมเสียงวิทยุก็ดับลงทันที เงียบกริบ กล้าค่อยๆเอื้อมมือไปแตะเครื่องวิทยุสนิมกัดกินผิวโลหะจนแทบไม่เหลือความแข็งแรง แต่ยังอุ่นอยู่อุ่นอย่างน่าประหลาดใจ ขณะที่เขากำลังจะถอยออกเสียงเหมือนคนถอนหายใจดังขึ้นจากข้างหลัง กล้าหันขวับไม่มีใคร แต่เก้าอี้ไม้ตรงมุมป้อมที่เคยว่างเปล่าตอนนี้เอ็นเอียงนิดหน่อย เหมือนเพิ่งมีคนลุกขึ้นยืน กล้าถอยออกจากป้อมโดยไม่พูดอะไรเสียงวิทยุยังคงเงียบ เขาขี่รถออกมาไม่กล้าหันกลับอีกแม้แต่น้อย วันรุ่งขึ้นเขาเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ไอ้บอย เพื่อนสนิทที่ขับรถส่งของเหมือนกันฟัง บอยฟังเงียบๆแล้วพูดว่า กูเคยได้ยินมาเหมือนกันคนแถวนั้น เขาเล่าว่าตอนที่ยามคนนั้นตาย เขาแจ้งเหตุผ่านวิทยุแต่ไม่มีใครฟัง เพราะสัญญาณมันขาดขาดหาย ฮ่าฮ่าไม่มีใครตอบกลับจนเขาหยุดส่งสัญญาณ แล้วก็ไม่มีใครได้ยินเสียงเขาอีกเลย กล้าเงียบหัวใจเต้นแรงแบบไม่รู้ตัว บอยพูดต่อว่า ถ้าอยากรู้เรื่องจริง ไปถามป้าเดือนดูป้าแกขายน้ำอยู่ตรงปากซอยรู้เรื่องนี้ดี เย็นวันถัดมากล้าแวะไปหาป้าเดือนป้าอายุราวหกสิบผิวคล้ำจากการทำงานกลางแดด พอถามถึงป้อมยามแววตาป้าเปลี่ยนเล็กน้อย ไม่เคยมีใครยืนยันว่าเห็นหน้าโจรพวกนั้นนะ ป้าเดือนเริ่มเล่า แต่คนแถวนั้นเขารู้กันดีว่ายามคนนั้น เขาทำงานคนเดียวทุกคืนขยันไม่เคยขาด กล้านั่งฟังเงียบ ฮ่าฮ่าคืนที่เขาตายมีเด็กกลุ่มหนึ่งขี่รถวนไปมาเหมือนแกล้งเห็นว่ายามตะโกนไล่แล้วโดนผลักล้ม พอล้มลงไปก็เหมือนหัวกระแทกขอบเก้าอี้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาตายตอนนั้นเลยหรือเปล่า เพราะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริง ฮ่าฮ่าแค่ตอนเช้ามาก็เจอเขานอนอยู่นิ่ง กล้าถามเสียงเบา แล้วที่คนเห็นเงายืนอยู่ข้างเก้าอี้ตอนดึกๆล่ะครับ ป้าเดินเงียบไปนานก่อนจะตอบเสียงเรียบ คงเพราะเขายังเข้าเวรอยู่ละมั้งลูก แค่ไม่มีใครรับรายงานแล้วเท่านั้นเอง คืนนั้นกล้านั่งอยู่ในห้องมองไฟฉายเก่าที่เคยเปิดเองอยู่มุมห้อง เขาเปิดวิทยุมือถือจูนหาคลื่นเล่นๆ เพราะนอนไม่หลับ จนไปเจอคลื่นหนึ่งที่มีเสียงซ่าๆแล้วมีเสียงแทรกเข้ามาเบา ฮ่าฮ่าตีสองยี่สิบรายงานเวรไม่มีความเคลื่อนไหว เสียงนั้นทำให้เขาหนาววาบทั้งตัว เพราะมันคือเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินจากเครื่องวิทยุในป้อม แปะทุกถ้อยคำ เขาปิดวิทยุทันทีแล้วลุกขึ้นไปล็อกประตู แต่ขณะที่เขากำลังหันกลับจากลูกบิด เสียงเคาะสองครั้งก็ดังขึ้นเบาๆจากหน้าห้อง ข่าวลือเริ่มแพร่ในกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์และคนส่งของว่ามีคน เห็นอะไรแปลกๆ แถวป้อมยามร้าง บางคนเล่าว่าขี่ผ่านกลางดึกแล้วไฟท้ายรถดับวูบพอเปิดอีกทีเห็นเหมือนมีคนยืนหันหลังให้อยู่ข้างเก้าอี้ บางคนได้ยินเสียงเหมือนคนพูดอยู่ในป้อมทั้งที่ไม่มีใครอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็แค่หัวเราะบอกว่าไม่เห็นมีอะไร แล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้เวลากลางคืน มีเพียงคนเดียวที่กล้าเข้าไป อาร์ตเด็กใหม่ในวินที่เพิ่งย้ายมาได้เดือนเดียว เป็นคนพูดจาตรงๆไม่กลัวผีชอบท้าทาย ถ้าพี่กล้าบอกว่าเห็นจริง ผมจะเข้าไปนั่งที่เก้าอี้ตัวนั้นเองเลย เขาว่าแบบนั้นเสียงดังหน้าร้านน้ำป้าเดือน ป้าหันมามองด้วยสีหน้าไม่พอใจ อย่าเล่นกับของแบบนี้ลูกมันไม่ใช่เรื่องท้าเล่น แต่คำเตือนนั้นไม่มีความหมายอาร์ตแค่ยิ้มแล้วโบกมือ ผมไม่กลัวหรอกป้าเก้าอี้ไม้อะไรนั่นเดี๋ยวคืนนี้จะไปนั่งให้ดูเลย ตีหนึ่งสิบห้าอาร์ตหยุดรถไว้ตรงข้ามป้อมยาม ถือกล้องมือถือเปิดไลฟ์สดแบบที่วัยรุ่นชอบทำเขาพูดใส่กล้องขำฮ่าฮ่าคืนนี้ผมจะเข้าไปนั่งเก้าอี้ที่เขาว่ามีเงาผีเฝ้าเวรอยู่นะครับใครดูอยู่ทักมาหน่อย เขาเดินขึ้นบันไดไม้เอียดเอียดเสียงมันเหมือนกรีดลงในหู ภายในป้อมยังเหมือนเดิม เครื่องวิทยุเก่าโทรศัพท์ไร้สายที่ไม่มีแบตและเก้าอี้ไม้ตัวเดียว อาร์ตนั่งลงตรงนั้นเอาเท้าไขว่ห้างแล้วพูดใส่กล้อง นี่ครับผมนั่งแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แครก เสียงเบาๆดังจากด้านหลังเหมือนมีใครเหยียบเศษใบไม้แห้ง เขาหันไปไม่มีอะไร แล้วมือถือในมือเขาก็ดับวูบจอสนิทเหมือนแบตหมดทั้งที่เมื่อครู่ยังเต็มอยู่ อาร์ตสบถเบาๆแล้วลองกดเปิดใหม่แต่ไม่ติด ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงหายใจช้าๆหนักๆเหมือนคนเหนื่อยล้า ดังมาจากเก้าอี้ตัวเดียวกันที่เขานั่งอยู่ อาร์ตรีบลุกขึ้นแทบจะทันที ในวินาทีนั้นเขาสาบานได้ว่าเก้าอี้โยกไปเบาๆเหมือนมีใครลุกขึ้นต่อจากเขา เสียงนั้นยังไม่หยุด ฮึกฮึกหายใจแบบนั้นเหมือนคนบาดเจ็บ หรือขาดอากาศหายใจ อาร์ตถอยหลังอย่างรวดเร็วชนกับผนังไม้บางๆของป้อม ทันใดนั้นแสงไฟจากเสาไฟข้างถนนกระพริบวูบวาบก่อนจะดับสนิท ทั้งพื้นที่ตกอยู่ในความเงียบและสลัวราวกับเวลาในคืนหนึ่งถูกย้อนกลับ แครก เครื่องวิทยุเปิดขึ้นเองอีกครั้ง เสียงพูดแตกพร่าดังขึ้น รายงานเวรกลุ่มวัยรุ่นวนรถรอบป้อม มีการปาขวดเข้ามา ผมได้รับบาดเจ็บ ขอความช่วยเหลือ อาร์ตยืนแข็งอยู่ตรงนั้น ขาเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงรายงานยังดังต่อ ไม่มีการตอบรับ ผม ผมยังอยู่ที่นี่ เสียงเงียบลงทันทีเหลือแค่เสียงลมหวิวลอดช่องไม้ แล้วมีเสียงกุกกักจากใต้พื้น เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ใต้ป้อม อาร์ตไม่รอช้ากระโจนออกมานอกป้อมโดยไม่มองกลับ พอวิ่งข้ามถนนมาได้เขาหยิบมือถือขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้มันกลับมาเปิดเองจอภาพแสดงการไลฟ์สดที่ยังดำเนินอยู่แต่ไม่ใช่ภาพของเขา คือภาพจากมุมสูงในป้อมมองลงมาเห็นเก้าอี้ที่ไม่มีใครนั่ง แต่มีเงาเหมือนคนยืนทอดยาวอยู่ข้างหลังมัน วันต่อมาอาร์ตไม่ไปวินอีกเขาโทรมาลาป่วย พร้อมบอกว่าจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดสักพัก ไม่ขออธิบายเหตุผล กล้าไปที่ร้านน้ำของป้าเดือนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟัง ป้าฟังนิ่งๆแล้วพูดเบา ฮ่าฮ่ามันไม่ใช่แค่เงาหรอกลูกมันคือคนที่เคยเฝ้าที่นั่น คนที่ยังคิดว่าหน้าที่ตัวเองยังไม่จบ เขารอให้ใครบางคนรับช่วงต่ออยู่แต่ไม่มีใครมาเลย คืนนั้นกล้าขี่รถผ่านป้อมยามอีกครั้ง ไฟยังส่องเข้าไปพอดี เก้าอี้ไม้เอ็นเอียงนิดหน่อย เหมือนเพิ่งมีใครลุกขึ้นเมื่อครู่ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยเห็นก่อนหน้านี้คือ ถุงน้ำแข็งก้อนเล็กๆวางอยู่ข้างเก้าอี้ เหมือนของที่ใช้ประคบบาดแผล เย็นจัดจนเป็นไอน้ำจางๆลอยขึ้น เสียงวิทยุไม่ดังขึ้นในคืนนั้น แต่กล้ารู้แล้วว่ามันจะกลับมาอีกแน่ และในคืนหนึ่งเก้าอี้ตัวนั้น จะมีคนกลับไปนั่งอีกครั้ง หลังจากอาร์ตหายตัวไปจากวินอย่างเงียบๆข่าวลือเกี่ยวกับป้อมยามก็กลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เงายืนหรือเก้าอี้ที่โยกเอง บางคนบอกว่าได้ยินเสียงขูดไม้จากใต้พื้นป้อม บางคนบอกว่าเห็นเหมือนมือขาวซีดโผล่ออกมาตรงซอกแผ่นไม้ใต้บันได แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ยกเว้นกล้า หลังจากได้ยินป้าเดือนพูดถึงเรื่องคนที่ยังไม่จบหน้าที่ เขาก็รู้สึกว่า เรื่องนี้อาจไม่ได้จบแค่ผีหลอก มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ คืนนั้นกล้าเตรียมไฟฉายกุญแจปากตายและตลับเมตร เขาตั้งใจจะตรวจสอบพื้นใต้ป้อมให้รู้เรื่อง ไม่ใช่แค่เพราะอยากรู้แต่เหมือนถูกดึงดูด เวลาศูนย์นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีกล้าเดินมาถึงป้อมเขาหยุดมองเก้าอี้ตัวนั้นก่อน มันยังอยู่ตำแหน่งเดิมมีคราบดำที่ขาเก้าอี้เหมือนคราบเลือดแห้ง ไม่มีเสียง ไม่มีลมแต่กล้ารู้สึกเหมือนใครจ้องจากด้านหลัง เขาไม่หันไปดู แต่ก้าวลงข้างบันไดและก้มลงสำรวจใต้ฐานป้อม ช่องใต้พื้นยกสูงขึ้นราวๆครึ่งเมตร พอให้คนเล็กๆมุดเข้าไปได้ แต่มีเศษไม้วางกั้นอยู่และมีตาข่ายเหล็กขึงกั้นไว้เหมือนตั้งใจไม่ให้มีใครเข้าไป กล้าค่อยๆแงะเศษไม้ด้านหนึ่งออกใช้กุญแจปากตายงัดตะปูเก่า กลิ่นเหม็นอับกับกลิ่นสนิมพุ่งขึ้นมา แล้วเขาก็เห็นมัน กล่องเหล็กสี่เหลี่ยมขนาดเท่ากระเป๋าเอกสาร วางอยู่ตรงกลางใต้พื้นป้อมมีรอยคราบน้ำแห้งล้อมรอบ กล้ายื่นมือไปแตะกล่องเย็นจัดผิดธรรมชาติ เขาค่อยๆลากมันออกมาเปิดฝาด้วยความลังเล ฝาเปิดออกง่ายจนน่าประหลาด เหมือนมีใครเปิดไว้ก่อนหน้านี้ไม่นาน ข้างในกล่อง มีเสื้อยามสีน้ำเงินเข้มเปื้อนเลือดแห้ง ฮ่าฮ่าป้ายชื่อบอนอกเสื้อยังชัดเจน สมาน และด้านใต้ของเสื้อ เทปเสียงเก่าแบบคาสเซ็ตพร้อมโน้ตเขียนด้วยลายมือวัด ฮ่าฮ่าฟังแล้วจะเข้าใจอย่าเชื่อสิ่งที่เขาบอก กล้าถอยออกมาใจเต้นแรงมือสั่น แต่ก่อนจะปิดกล่องเขาสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่ง กล่องข้าวแบบเหล็กขึ้นสนิม เขาเปิดมันด้วยความรู้สึกแปลก ฮ่าฮ่าในนั้นมีเศษข้าวแห้งกรังกับช้อนเหล็ก ใต้ก้นกล่องเขาพบกระดาษแผ่นเล็กเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินจาง ฮ่าฮ่าเขามาวนรอบป้อมทุกคืน คืนที่สี่เขาขว้างก้อนหิน คืนที่หกพวกมันลงมือ ผมขอให้ใครสักคนได้ยินเสียงผมจริงๆ กล้าเอากล่องออกมาไว้ในกระเป๋าเป้แล้ว เดินกลับออกมาเงียบ ฮ่าฮ่าตอนที่เขาก้าวขึ้นบันไดจะเดินผ่านเก้าอี้ตัวนั้น มันโยกเองช้า ฮ่าฮ่าเหมือนมีคนนั่งอยู่ก่อนหน้านั้นไม่กี่วินาที เขาไม่พูดอะไรรีบเดินออกจากป้อม แต่ก่อนจะพ้นระยะกล้าเหลียวกลับไปดูอีกครั้ง ในวินาทีที่แสงไฟจากถนนกระพริบ เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งในชุดยามเปื้อนเลือด ยืนอยู่ตรงเก้าอี้ หันหลังให้แต่ศีรษะเอนลงเหมือนคนแบกรับอะไรไว้มากเกิน คืนถัดมากล้านำเทปไปให้ป้าเดือน ป้าจำชื่อสมานได้ทันที นั่นแหละยามที่เสียตอนเฝ้าป้อม แต่ตำรวจบอกว่าเด็กพวกนั้นหนีไปหมด ไม่มีหลักฐานชัดเจน กล้าเปิดเทป เสียงแตกพร่าแต่ยังพอฟังได้ ถ้าผมไม่รอดอย่าให้มันเงียบหาย คนพวกนั้นไม่ใช่แค่เด็กแว้น พวกมันรู้ว่าผมเห็นอะไร คืนที่มันทำผมแอบบันทึกเสียงไว้ในเครื่องวิทยุ ใครได้เทปนี้ช่วยเปิดวิทยุในป้อมอีกครั้ง เสียงตัดไปทันทีเหมือนเทปขาดกระทันหัน กล้าเงียบไปนานก่อนพูดเบา ฮ่าฮ่าเครื่องวิทยุในป้อมยังอยู่ถ้าเปิดได้ เขากลับไปที่ป้อมอีกครั้งในคืนถัดมา คราวนี้ไม่ได้มากับกล้องหรือมือถือ แค่มากับไฟฉายและใจที่อยากรู้ ตอนที่เขากดปุ่มเปิดเครื่องวิทยุ เครื่องสั่นเบา ฮ่าฮ่าเสียงรบกวนดังขึ้นแต่ไม่มีคลื่นใดชัดเจน จนกระทั่ง ศูนย์ศูนย์แจ้งเหตุถูกล้อมฟังอยู่ไหม เสียงเดียวกับเทป แต่คราวนี้มันพูดต่อไปอีกยาวขึ้นเสียงชัดเจนกว่าครั้งไหน ผมแอบบันทึกเสียงตอนพวกมันคุยกันมันพูดชื่อชื่อคนในเทศบาล แล้วเสียงก็เงียบลงอีกครั้ง กล้าก้มมองที่เครื่องคลื่นหายไป เหมือนแค่คลื่นหนึ่งที่เปิดเฉพาะเวลานั้น เขารู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องผีที่ไม่ยอมไป แต่มันคือคนที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรม และเก้าอี้ตัวเดิมที่ยังตั้งอยู่ตรงนั้น อาจไม่ใช่เพียงเก้าอี้ธรรมดา มันคือจุดที่คำสารภาพสุดท้ายถูกฝากไว้ รุ่งเช้าวันถัดมากล้าเอาเรื่องที่ค้นพบไปเล่าให้ตำรวจท้องที่ฟัง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงรอยยิ้มแห้งๆและคำพูดที่ไม่อยากได้ยิน เรื่องเก่าหลายปีแล้วไม่น่ารื้อให้ใครเดือดร้อนนะน้อง กล้ากำหมัดแน่นไม่ใช่ด้วยความโกรธแต่เพราะเขาเข้าใจ เข้าใจว่าในเมืองเล็กๆบางเรื่องก็ถูกปล่อยให้เงียบจนเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น เขานั่งมองกล่องเหล็กอยู่ในห้องเช่าทั้งคืน เทปเสื้อลายเลือดกล่องข้าวและโน้ตทุกอย่างเงียบราวกับมันเองก็รู้ว่า นี่คือปลายทางของมันแล้ว คืนสุดท้ายของสัปดาห์มาถึง กล้ากลับไปที่ป้อมยามอีกครั้งทั้งที่รู้ว่าจะไม่ได้คำตอบจากใคร เขาเอากล่องทุกอย่างวางไว้บนโต๊ะในป้อม จัดแจงเสื้อให้พาดเก้าอี้ตัวเดิมเทปวางทับกล่องข้าว และกระดาษแผ่นสุดท้ายเสียบไว้ในกระเป๋าเสื้อยามเหมือนเตรียมกลับเข้ากะ แล้วเขาก็นั่งลงที่ม้านั่งด้านข้าง ไม่ได้หลบไม่ได้ซ่อนเขา รอ เวลาผ่านไปช้าๆศูนย์นาฬิกาสิบเจ็ดนาที อากาศนิ่งสนิทไม่มีแม้แต่ลม จนเขาได้ยินเสียงฝีเท้าจากไกลๆทีละก้าวทีละก้าว กึกกึกกึกช้าแต่มั่นคง กล้าไม่ลุกหนีไม่เหลียวมองเขาแค่พูดเบาๆว่า ผมได้ยินแล้วครับ คุณสมาน เสียงฝีเท้าหยุดตรงบันได แล้วเก้าอี้ก็ค่อยๆโยกช้าๆเองทีละนิดเหมือนมีคนนั่งลง แผ่นไม้ใต้ป้อมส่งเสียงครางเบา ฮ่าฮ่า กล้าหันไปช้า ฮ่าฮ่า ที่เก้าอี้ไม่มีใคร แต่เสื้อเปื้อนเลือดที่เขาพาดไว้กลับอยู่ในท่าทางเหมือนมีคนนั่งอยู่จริง ฮ่าฮ่า เงาสะท้อนจากไฟริมถนนสาดลงมาเป็นเงาคนชัดเจน เงายืนเฝ้าแต่ไม่มีตัวตน กล้าลุกขึ้นยืนเดินเข้าไปใกล้เก้าอี้ แล้วพูดออกมาเหมือนประกาศ ผมขอฝากเรื่องนี้ไว้ที่นี่ครับ ถ้ามีใครเห็นเงานั่งตรงนี้อีก อย่าและอย่ากลัว ให้จำไว้ว่าคนคนหนึ่งเคยพยายามรักษาหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย เขาไม่ได้ต้องการหลอกใคร เขาแค่ยังอยู่ เพราะไม่มีใครจำเขาได้ต่างหาก พูดจบกล้าก็ก้มศีรษะให้เงานั้น ก่อนจะเดินลงจากป้อมโดยไม่หันกลับไปอีก แต่ในขณะที่เขากำลังก้าวพ้นรัศมีไฟ เสียงวิทยุเก่าในป้อมก็ดังขึ้นเบาๆ ไม่มีคลื่นไม่มีเสียงพูด แค่เสียงลมหายใจ ช้าลึกสงบเหมือนใครสักคนเฝ้ายามอยู่ โดยไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว หลังจากคืนนั้นป้อมยามยังอยู่ตรงเดิมไม่มีใครรื้อ ผู้คนยังเดินผ่านมาในตอนกลางวันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คนในวินเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด บางคนเอาข้าวกล่องวางไว้ตอนเช้า บางคนเอาน้ำขวดเล็กๆวางไว้ตรงโต๊ะในป้อม ไม่มีใครบอกกันแต่เหมือนทุกคนรู้ว่าควร เงียบ และเคารพ เงาที่เคยยืนหลังเที่ยงคืนยังมีคนเห็นบ้าง แต่ไม่มีใครบ่นไม่มีใครร้องว่าผีหลอก เพราะทุกคนรู้แล้วว่า เขาแค่กลับมาเฝ้ายาม เฝ้าในที่ที่ไม่มีใครยอมฟังเสียงเขาในตอนสุดท้าย และตอนนี้เขาไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว เรื่องราวของยามสมาน ไม่ได้กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งหรือคดีปริศนาที่มีคำตอบ แต่มันกลายเป็นความเงียบที่คนในวินเรียนรู้จะรับฟัง และทุกคืน เก้าอี้ตัวเดิมยังคงโยกเบาๆเหมือนมีคนอยู่ตรงนั้นเสมอ